สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amber Bake ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูวาฟเฟิลสไตล์เกาหลีกันค่ะ วาฟเฟิลที่เสิร์ฟมาพร้อมกับไส้ครีมแน่นๆ ท็อปปิ้งด้วยผลไม้หรือว่าจะเป็นถั่วชนิดต่างๆก็ได้ค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเครื่องทำวาฟเฟิลสไตล์เกาหลีกันก่อนค่ะ และจุดเด่นของตัวแป้งวาฟเฟิลสไตล์เกาหลีที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือตัวแผ่นแป้งนะคะ เขาจะมีความบางกว่าวาฟเฟิลทั่วไปค่ะ แล้วก็ช่องตารางก็จะเป็นลายตารางเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ หน้าเตาสามารถพลิกกลับด้านได้ด้วยนะคะทำให้แป้งขนมเนี่ยเขาไหลได้เต็มพิมพ์ได้ชิ้นขนมออกมาสวยงามค่ะ เหล่านี้นะคะก็คือตัวอย่างท็อปปิ้งที่นิยมนำมาใช้ทำเมนูวาฟเฟิลสไตล์เกาหลีกันค่ะ วันนี้แป้งที่เรานำมาใช้ทำเมนูกันก็คือแป้งอเมริกันวาฟเฟิลแบบสำเร็จรูปของ Purple P นะคะ วิธีการผสมแป้งเพื่อนๆสามารถคลิกดูที่มุมขวาบนนี้ได้เลยค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มวอร์มเตากันก่อนเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 180 องศานะคะ เป็นเวลา 3 นาที ตอนนี้นะคะ ไฟก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหยอดแป้งลงไปในเตากันเลย หลังจากนั้นให้เราพลิกเตากลับด้านทันทีค่ะ เราก็จะรอจนกระทั่งครบเวลา 3 นาทีนะคะ เมื่อครบเวลา 3 นาทีแล้วนะคะ ให้เราพลิกเตากลับไปที่ด้านเดิมนะคะ แล้วก็นำแป้งออกมาค่ะ นำแผ่นแป้งมาผึ่งลมสักครู่นะคะ เพื่อให้คลายความร้อนและเพื่อให้แป้งกรอบขึ้นด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะนำมาท็อปปิ้งต่อนะคะ เมื่อแผ่นแป้งเราหายร้อนแล้วนะคะ ให้เรานำมาตัดขอบแป้งออกค่ะ เพื่อความสวยงาม หลังจากนั้นนะคะ ให้เราปัดครีมลงไปบนแผ่นแป้งค่ะ แล้วก็ประกบเข้าหากันนะคะ เราสามารถใส่ครีมมากน้อยตามความชอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้วาฟเฟิลของเราดูเป็นสไตล์เกาหลีหน่อยนะคะ ก็ให้ปัดครีมลงไปหนาๆแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเก็บหน้าครีมให้เรียบด้วยนะคะ หลังจากนั้นเรามาเริ่มท็อปปิ้งกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูวันนี้เราจะท็อปปิ้งด้วยสตรอเบอรี่นะคะ เราจะใส่สตรอเบอรี่เข้าไปแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยซีเรียลข้าวพองรสสตรอเบอรี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะราดด้วยซอสคาราเมลฉ่ำๆ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูนี้ดูเกาหลีสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของเมนูอื่นๆนะคะ เราก็สามารถเลือกใช้ท็อปปิ้งตามความชอบได้เลยค่ะ ท็อปปิ้งเสร็จแล้วก็อย่าลืมราดซอสที่ดูฉ่ำๆน่ารับประทานด้วยนะคะ เมนูถัดมาจะเป็นเมนูที่ครีมบางกว่าแบบแรกค่ะ เราก็จะมาเริ่มจากการปาดครีมให้เต็มแผ่นแป้งกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะวางท็อปปิ้งต่างๆลงไปค่ะ ตามความชอบได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราลองเอาผลไม้สีสันสดใสมาใส่ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ผลไม้ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ ตัดเลี่ยนกับครีมได้ดีทีเดียวเลยค่ะ เมื่อท็อปปิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะราดด้วยเมเปิลไซรัปลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อความหอมหวานมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นให้เราประกบแป้งเข้าหากันค่ะ เท่านี้ก็จะได้อีกเมนูนึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูวาฟเฟิลสไตล์เกาหลี เมนูนี้ทำง่ายและน่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า พร้อมไอเดียเมนูเจ๋งๆ ที่พวกเราจะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆที่ช่อง Amber Bake Official ค่ะ กดไลค์กดติดตามไว้รอชมกันได้เลยค่ะ